คุณเชื่อหรือไม่ คน 1%ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดหลายคน มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน คือ พวกเขามักจะไม่พูดเยอะ เหตุผลที่พวกเขาเงียบไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะพวกเขาใช้เวลาคิดก่อนที่จะพูด มากกว่าการรีบตอบด้วยคำตอบที่ไม่ได้คิด คนเงียบมักเรียนรู้เร็ว เพราะพวกเขาฟังมากกว่าที่พูด สังเกตมากกว่าที่แสดงออก และอยู่กับคำถามได้นานกว่าที่ต้องรีบหาคำตอบ พวกเขาไม่สนใจจะอธิบายตัวเอง เพราะรู้ว่าการพิสูจน์บางอย่างไม่ต้องใช้เสียง แค่ใช้เวลา ความเงียบของคน 1%ไม่ได้ว่างเปล่า แต่มันเต็มไปด้วยพลังงานที่คนอื่นมองไม่เห็น
ถ้าคุณเป็นคนเงียบ อย่าพยายามที่จะเปลี่ยนมัน
เพราะความเงียบของคุณอาจเป็นอาวุธลับที่พาไปได้ไกลกว่าที่คุณคิด ใครมีนิสัยแบบนี้พิมพ์ 99 ในคอมเมนต์ครับ คุณกำลังเป็นคน 1%ที่กำลังโตขึ้นในทุกวัน